ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานเกาะกำแพงหินกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ที่บ่อตกปลา วี พี เก้าสิบเก้า ครับนิคมอมตะซิตี้ระยองนะครับ อัปเดตหน้างานวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด หกแปด นะครับ กับกำแพงหินนะครับ สวยๆและแข็งแรงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของบ่อตกปลา วี พี เก้าสิบเก้า นะครับ ผู้ติดตั้งนะครับ ก็ทีมงานช่างนุพัทยานะครับ เป็นผู้ติดตั้งกำแพงหินนะครับ กันดินนะครับ ที่มีมาตรฐานนะครับ และแข็งแรงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เสริมนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเสริมด้วยเสาไอนะครับ ทั้งเหล็กข้ออ้อยนะครับ ดี บี ยี่สิบ มิลนะครับ ทุกระยะ หนึ่ง เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนนะครับ ของการเก็บยาแนวนะครับ ก็ค่อยๆดำเนินงานไปนะครับ ทีละขั้นตอนนะครับ ของบ่อตกปลาครับ ค่อยๆเปิดไปทีละแถบที่จำเป็นก่อนนะครับ เพราะหน้างานค่อนข้างที่จะเยอะและมากนะครับ บ่อลูกนี้นะครับ ก็ตรงไหนที่เร่งก่อนนะครับ เราก็จะลงมือทำให้ตรงที่เร่งๆและจำเป็นก่อนนะครับ ที่เจ้าของต้องการนะครับ ท่านใดที่ได้ติดตามมาตั้งแต่เริ่มต้นก็จะเห็นนะว่าหน้างานค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆนะครับ บ่อลูกนี้ก็ทำมาจะหนึ่งปีแล้วนะครับ งานหินนะครับทั้งรอบบ่อนะครับ ด้านบนนะครับ ในบ่อนะครับ ก็เป็นหินล้วนๆนะครับ ทั้งสองทั้งบ่อลูกใหญ่ลูกเล็กนะครับ ก็คอยติดตามนะครับ รับชมกันนะครับ ความสวยงามนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็ขอฝากผลงานนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า ครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ